สวัสดีค่ะ คืนนี้ยายดวนจะมาเล่าเรื่องผีคือเก่าพี่น้อง แต่ไม่ใช่ตำนานเด้อ เป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นกับตัวยายดวนเอง มาฟังพี่น้อง มันจะเป็นแบบใด มันจะเป็นอย่างไร มาฟังยายดวนเล่า สมัยนั้นประมาณ 10 กว่าปี ตอนนั้น ผัวยายดวนยังไม่ได้เสียชีวิตเด้อ ลาวนอนอยู่นา แต่ยายดวนเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านกับพี่เขยกับพี่สาว ยายดวนเข้ามาดำนา ดำนาขึ้นค่ำๆ ในมื้อนั้น เฮ็ดดำนาค่ำๆ สมัยนั้นน่ะ ลูกเขย เขยสองเขยอยู่ร่วมชายคากันได้เด้อ อันผัวยายดวนกับพี่เขยยายดวนก็อยู่บ้านหลังคาเดียวกัน เฮ็ดนานำกัน เฮ็ดนานำกัน ดำนานำกันพี่น้อง สมัยก่อนนั้น บัดนี้ก็สิมีรถเตอเดินตาม รถไถเดินตาม ก็สิมีรถเตอเดินตาม รถไถนาน่ะแหม มาค่ำในมื้อนั้น ดำนาขึ้น <coughs> มันก็ค่ำแล้ว ดำนาขึ้นก็ประมาณเกือบสิทุ่ม 18 นาฬิกา 6 โมงกว่า ดำนาขึ้นมานี่ก็ซั่วสิเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเนาะ มันก็ค่ำ <coughs> มา พี่เขยเป็นคนขับรถไถ ยายดวนกับพี่สาวเป็นคนนั่ง รถไถเดินตามมันจะมีเฮือนบ่พี่น้อง เฮือนรถไถแม่นบ่ ต่อจากรถไถนั่น นั่นแหละ ยายดวนกับพี่สาวก็นั่งข้างหลัง รู้บ่พี่น้อง มาฮอด มาถึงนา ถึงนาตรงนั้น เขาเจ้าเผาผี <coughs> เผาผีไฟแดงๆ อยู่ เพราะว่าสิเผา แต่ว่าผัวสิตาย ผัวน่ะสิตายก่อนเมีย ผัวจะเสียชีวิตก่อน แต่เผาไปแล้วล่ะ เผาไปหลายเดือนแล้ว มื้อนั้นพอดี เมีย เผาเมีย ยายดวนมากับพี่สาวกับพี่เขยมาค่ำๆ ไฟยังแดงอยู่เด้ ไฟยังลุก ยังเป็นถ่านยังแดงอยู่ พอดีมาฮอดตรงนั้นพี่น้อง รถไถดับ รถไถดับ มาฮอดตรงนั้น ตรงนาตรงนั้นล่ะ <coughs> รถไถดับปุ๊บ ว่าแม่นน้ำมันเบิด <coughs> พี่เขยก็เลยลงไปส่องเบิ่งน้ำมัน <coughs> เลยเอาไม้ เพิ่นสิมีไม้ไปนำเด้ เพิ่นจะไปแหย่น้ำมัน รอไปไว้ เอาไปแหย่ถังน้ำมันนะ ว่าน้ำมันจะยังหลายส่ำใด เหลือเท่าไหร่มันก็จะขึ้นอยู่กับไม้ <coughs> บัดนี้เอาไม้แหย่ลงไป เอาขึ้นมา น้ำมันยัง น้ำมันยังเหลือเยอะ รถดับ บัดนี้เลยพากันนั่ง ย้านเด้ กลัวพร้อมพี่น้อง กลัวก็กลัว เสียงหนึ่งถามขึ้นมา ถามขึ้นมาเลยเด้ มันจะมีกอกล้วย หมาก็จะเป็นหอน มันจะมีกอกล้วย ถามว่าจั่งซี้ล่ะ คือมาค่ำแท้น้อย ลาวเอิ้นคนสิเอิ้นแต่น้อยเด้ คือพากันมาค่ำแท้น้อย เพิ่นภาษากลางจะว่า ทำไมมาค่ำจังน่ะนะ หนูทำไมมาค่ำจังซี้นะ บัดนี้ยายดวนก็เลยหันหลังไปถามพี่สาว เจ้าถามข้อยติหว่างหั้น ได้ว่าจั่งซี้ เมื่อกี้นี่ พี่ถามหนูแม่นบ่ พี่ถามหนูใช่ไหม เป็นภาษากลางบ่พี่น้อง ตะกี้นี่พี่ถามหนูใช่ไหม ไปถามพี่สาว เจ้าถามข้อยติหว่างหั้นเอื้อย ว่าซั่น เทิงผู้เอื้อยเลยว่า พี่สาวเลยว่า บ่เด้ล่ะ ข้อยบ่ได้ถามเจ้า ผู้พี่สาวว่า มีแต่ว่าข้อยว่าเจ้าเนาะ เอ้า ผู้ใดซั่นถามข้อย ยายดวนเลยว่า ใครล่ะถามหนูนะ มีแต่ว่า คันแม่นภาษากลางสิว่าหนูแม่นบ่ล่ะ เอา แม่นไผถามข้อยซั่นน่ะ ว่าซั่น ยายดวนเป็นคนตอบขึ้นไป ห่วย จักแล้ว ว่าซั่น คิดตอนแล้วบัดนี้พี่น้อง สั่น คิดตอนแล้ว บัดนี้หม่องเผาผีจากถนนนั่น เฮ้ย บ่ไกลเด้พี่น้อง 5 เมตร 5 เมตร 5 เมตร บ่ไกลจักเมตร ห่างกัน 5 เมตร เดี๋ยวไปเห็นกองฟอน โอ้ย จักแม่นหยังดอก เดี๋ยวไปเห็นกองฟอนพี่น้อง คิดเท่านั้นบัดนี้คิด <coughs> จั่งใด คิดย้านจั่งใดก็จั่งใดแน่นอนเด้อ ยายดวนคิด ทีนี้พากัน ผู้พี่เขยนั่นก็เฮ็ดรถงุมแต่นำรถ มันเป็นหยังมันจั่งดับ รถกับรถบ่แม่นรถเก่าเด้ รถใหม่ๆ อยู่นะ เพราะว่ารถน่ะ อีพ่อลาวเสียชีวิตก็เอาเงินฌาปนกิจศพลาวไปซื้อรถน่ะนะ ซื้อรถไถ <coughs> นั่นล่ะ ก็ใหม่ๆ อยู่ นั่ง พี่เขยก็เฮ็ดนำรถ แต่ว่าก็กลัวทุกคน มีแต่คนกลัว กลัวทุกคน แต่มันจำใจบ่พี่น้อง มันก็ต้องอยู่แม่นบ่ล่ะ ดีๆ แต่ว่าอยู่ด้วยกันสามคน มันก็ยังทนอยู่ ก็ยังทนใจหลายเติบ อีกไม่นาน เสียงถามอีก คือพากันมาค่ำแท้น้อย นะ คำเก่า ยายดวนหันปุ๊บไปเลย อยู่ข้างกกกล้วย หันปุ๊บไป เชื่อบ่ เงาดำๆ ขนคิงลุก เงาดำๆ ยืนอยู่ข้างต้นกล้วย บังต้นกล้วย ยายเลยหยับเข้าไปหาพี่สาว ไปควักพี่สาว ควักจั่งซี้ล่ะ เอื้อย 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 แม่นหยัง เจ้าได้ยินเสียงคนถามบ่ ว่าหั่น เสียงผู้หญิงถาม ได้ยินอยู่ อย่าปาก เพิ่นว่า ผู้พี่สาวว่า อย่าเว้า อย่าเว้าขึ้นมา ว่าซั่น แฮ่งซ่อมรถอยู่ ผู้พี่สาวว่า พี่เขยเพิ่นซ่อมรถ <coughs> ทีนี้ เจ้าหันหน้ามาหาข้อย เจ้าหันหน้ามานี่ ว่าซั่น แม่นหยัง ว่าซั่น อะไรนะ พี่สาวว่าอะไร บอกว่า พี่ พี่ หันหน้ามาหาทางหนูหน่อยนะ เป็นภาษากลาง เอื้อย เอื้อย เจ้าหันหน้ามาทางข้อย แม่นหยัง อย่าเอิ้น อย่าเอิ้น อย่าเรียก อย่าเรียกได้ไหม ผู้พี่สาวก็ย้านรู้จักแล้ว อันนี้ก็เลยขยับไปหาพี่สาว ก็เลยจับตัวลาวหันมา หันไปเบิ่งกกกล้วย ดำคือซื่ออยู่พี่น้องมื้อนี้ บัดนี้ก็เลยย่าง เมียเพิ่นน่ะเลยย่างไปบอกพี่เขย เมียพี่สาวยายดวนนี่ ควักจั่งซี้ล่ะ ควักผัวอยู่จั่งซี้ล่ะ ผัวว่าแม่นหยัง ว่าซั่น ข้อยซ่อมรถ เจ้าอย่ามานี่ อย่ามานี่ ว่าซั่น ผัวว่า อันเมียว่า ทีนี้มึงแน่ แม่นหยัง เพิ่นว่า เจ้าได้ยินคนถามบ่ ได้ยิน อย่าปาก เพิ่นว่า ผัวว่า อย่าพูด ได้ยิน ว่าซั่น ผู้ผัวเพิ่นว่า ลาวเฮ็ดคือจั่งบ่ย้านนี่เด้ แต่ว่าลาวก็ย้าน ลาวก็กลัวเหมือนกัน แต่เราทำเหมือนคนไม่กลัว แต่เราก็กลัวเหมือนกัน ทีนี้เมียเพิ่นเลยไปดึงผัวขึ้นมา มาดูอะไร ผู้เมียว่า ผู้ผัวเพิ่นเลยย่างมา ก็เลยซี้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดู ดู เหลียวไป มองยามใดก็ดำคือซื่ออยู่ขึ้นอยู่ เชื่อบ่พี่น้อง สามคนวิ่งเลย บ่เอาฮอดรถไถ <coughs> วิ่งกลับขึ้นไปนาเด้ กลับขึ้นไปหาน้องเขย กลับไปหาผัวยายดวน กลับไปทุ่งนาพุ้น วิ่งไป บัดนี้ไปเอิ้นลาวมา <coughs> ไปเอาลาวมา ตอนลาวทันได้ตายเนาะ ลาวยังมีชีวิตอยู่ ลาวนอนอยู่นา ไปเอาลาวมา ลาวก็เลยมาเฮ็ดรถไถ บ่ได้เฮ็ดยาก พอแต่ลาวมาแหม พอแต่ลาวมา บ่ได้แต่งรถยาก แล้วลาวก็เลยเว้า ลาวก็เลยเว้าว่า จั่งซั้นจั่งซี้ ลูกหลานมาแต่ไฮ่แต่นามันค่ำเด้อ อย่ามาหลอก ลาวว่า อย่ามาถาม ลาวว่า เซาถามเด้อ อย่ามาเฮ็ดให้ลูกหลานกลัว อย่ามาทำให้ลูกหลานกลัวนะ ลาวก็บอกไปจั่งซี้เนาะ บ่ได้เว้าคำนั่นแหม อันมันมีมือหมุนเนาะ พี่เขยหมุนแหม สตาร์ทดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ บัดนี้มานำกันเลยทั้งสี่คน อันผัวยายดวนก็เข้ามานำกัน ขี่รถไถมาเลย โอ้ย บิดว่าซั่น หั่นล่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องจริง <coughs> เกิดขึ้น เจออีหลี ดำคือหรืออยู่ ยืนเฮ็ดกระสืออยู่ บ่แข็งตึงๆ อยู่ บ่ปากบ่ติงเลยพี่น้อง ไม่พูดไม่จาอะไรเลย แต่ว่าได้ยินเสียงถามแต่ว่า คือมาค่ำแท้ต่อย นี่คำนี้แหม คำว่าคือถามว่า อัน คือมาค่ำแท้นี่ล่ะ ได้ยินคัก ฮอดบ้านคัก ฮอด แต่กี้บ้านหลังนี้ยายดวน มันเป็นจั่งซี้เด้ มันเป็นบ้านเก่ากว่านี้น่ะนะ ฮอดบ้าน โอ้ย ยังมีแฮงพี่น้อง จั่งสว่าง ปานยกภูเขาออกจากอก สั่นทั่วๆ อยู่ นี่ล่ะ มันว่าวิญญาณมันมีอีหลี เผาใหม่ๆ นั่นพี่น้อง เผาใหม่ๆ นี่เพิ่นว่ามันสิไปนั่งอยู่ข้างหนทางแหม นั่งเบิ่งว่าเขาเผาอีหยังหั้นนะ เผาร่างเจ้าของ เผาอีหยังนั่นนะ นั่นแหละ บัดนี้เห็นคนผ่าน ขนคิงแฮงลุกอยู่ โอ๊ย บัดนี้เห็นคนผ่านก็สิถามคน แล้วเขาเจ้าเอิ้นเลยเอิ้นว่าผีหลอก ยายดวนมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง เรื่องจริง มีแต่คลิปผี เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มันดึกแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปยายดวนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย ขนคิงลุก